คนไข้ส่งมาสอบถามนะครับบอกว่าถ้าจะเอาสารแปลกปลอมออกนะครับคือคนไข้ผู้ชายเนาะก็คือว่าเขาฉีดสารมานะครับแล้วก็เขาส่งมาถาม2ข้อนะครับข้อแรกก่อนเลยคือเขาบอกว่าที่เราเคยแนะนำว่ามันมีทำแบบรอบหนึ่งกับ2รอบนะครับโดยดูว่าสารเนี่ยลงถุงไข่หรือเปล่าแล้วคนไข้เขาจะส่งรูปมาให้ดูนะครับซึ่งจริงๆการส่งรูปมาให้ดูเนี่ยมันจะบอกยากนะครับว่าสารเนี่ยมันลงหรือเปล่าเพราะเราต้องคลำขอบของมันนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยอันนี้คือรูปของถุงไข่นะครับอันนี้คือถุงไข่เนาะเราก็จับแกนยกขึ้นไปนะครับวิธีง่ายๆเลยอันดับแรกเลยเนี่ยให้คนไข้คลำดูตรงนี้ได้เลยครับเอามือเนี่ยบีบได้เลยครับบีบตรงนี้ได้เลยนะครับว่าตรงส่วนเนี้ยมันมีก้อนหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าตรงนี้ไม่มีก้อน นะครับไม่มีก้อนตรงนี้คือส่วนของเส้นตรงกลางนะครับถ้าตรงส่วนเนี้ยมันไม่มีก้อนนะครับก็สามารถทำรอบเดียวได้ นะครับถ้าตรงนี้ไม่มีก้อนนะก็สามารถทำรอบเดียวได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของเส้นเลือดที่เราจะยกหนังตรงส่วนนี้ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าตรงนี้มีก้อนสมมติมีนิดนึงนะครับประมาณเป็นก้อนเล็กๆอันนี้ก็ยังพอได้แต่ถ้าหากว่าเป็นก้อนโอ้โหเข้ามาตรงนี้เลยเนี่ยอันนี้ทำรอบเดียวไม่ได้ละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเส้นเลือดเนี่ยมันจะตรงส่วนนี้นะครับไม่ถูกก้อนเนี่ย สารที่มันไหลลงมาเนี่ยมันคุมหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำแบบฝังไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าหากว่าคลำแล้วนะครับคนไข้สามารถคลำเองได้เลยถ้าไม่มีก้อนและคนไข้สามารถงดบุหรี่ได้หลังทำผ่าตัด1เดือนนะครับและก็สามารถที่จะทำรอบเดียวได้นะครับกรณีที่2ก็คือว่า สามารถมาถึงปุ๊บแล้วทำได้เลยไหมนะครับต้องบอกว่าคนไข้ต้องมาตรวจก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งเลยเนี่ยเราก็ต้องมา confirm อีกทีหนึ่งว่า มันไม่มีก้อนนะแล้วก็ทำแบบไหนได้บ้างข้อแรกนะครับแล้วก็ต้องดูผลเลือดต้องดูว่าคนไข้เนี่ยมีการเจาะเลือดตรวจร่างกายมาก่อนหรือเปล่าซึ่งปกติเราดู4อย่างนะครับคือผลเลือด ความซีดดู anti HIV นะครับแล้วก็ดูคลื่นหัวใจดูเอ็กซเรย์ปอดนะครับ4อย่างนะครับพร้อมกับว่าหลังจากที่เราตรวจแล้วสมมุติเราตรวจวันนี้นะครับไอ้ต้องนัดกับหมอดมยาด้วยว่าจะทำได้วันไหนนะครับถ้าหากว่า ในช่วงนั้นไม่ได้ยุ่งมากไอ้ทำได้ไม่กี่วันหรือบางคนเนี่ยถ้ามาจากต่างจังหวัดมาไกลๆเนี่ยเราก็อาจจะ นัดกันก่อนอย่างเช่นสมมุตินะครับจะทำผ่าตัดวันพุธนะครับคนไข้ต้องมาวันพฤหัสก่อนต้องมาวันอังคารก่อนคือมาก่อน1วันเพื่อที่จะมาตรวจก่อนทั้งหมดว่าเป็นยังไงบ้างและอาจต้องมีการตรวจเลือดหรือตรวจร่างกายเนี่ยตรวจเลือดนะครับมาจากโรงพยาบาลหรือคลินิกแถวบ้านก่อนนะครับซึ่งปกติแล้วเราเขียนใบไปให้ว่าต้องตรวจ4อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็อธิบาย2อย่างนะครับ1ก็คือ คลำได้เลยคลำง่ายๆได้เลยครับอันนี้สามารถคลำได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือว่าต้องมาตรวจก่อนนะครับแล้วก็นัดวันผ่าตัด